เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าได้ทานเนื้อไก่ ทำนายว่าสิ่งใดที่คิดไว้ว่าจะสำเร็จ แต่มันก็จะดูติดขัด ไม่ได้ดั่งใจตามที่วางไว้ ตรงกันข้ามกับบางเรื่องที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาง่ายๆแบบงงๆ ดวงคุณมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกล ในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพ การปวดข้อปวดกระดูกที่อาจเกิดขึ้นได้ ความรักคนโสดในระยะนี้คงต้องรอไปก่อน เพราะดวงความรักยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากนัก ส่วนคนมีคู่ดวงความรักดูราบเรียบ มีโอกาสต้องเหินห่างกันเพราะความจำเป็นบางอย่าง ดวงคุณอาจถูกชักจูงและมีโอกาสหวั่นไหวกับเพศตรงข้ามได้ง่ายๆ การเงินด้านการเงินถือว่าพอใช้ไม่ลำบาก แต่ก็ต้องมีการวางแผนการใช้เงินให้ดี เพื่อใช้ในยามขัดสน ในช่วงนี้หากใครมาขอหยิบยืมเงินไม่ควรใจดีให้เขายืมเป็นอันขาด เพราะอาจจะเป็นหนี้สูง ส่วนด้านการงานให้ระวังคนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานที่อาจแอบอิจฉาคุณ พยายามอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป เลขมงคลให้โชค หนึ่งสี่ สี่สาม สี่ห้า ห้าเจ็ด และเจ็ดแปด
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ